ผมทำไงดีอะตอนนี้เขาไม่ใช้แอร์อย่างผมแล้ว ร้อนให้ตายยังไงพวกเขาก็อดทนเอาแต่ไปเปิดพัดลม
เอาก็คนเขาอยากประหยัดค่าไฟอะแอร์อย่างเองอะมันกินไฟมันเปลือง
ใจเย็นๆนะค่อยๆพูดค่อยๆจาพวกเราอะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้ากันเองทั้งนั้น
ใช่สิ เขาเสียบทิ้งไว้ทั้งวันทั้งคืนไม่เคยถอดปลั๊กเลยไม่เหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างพวกเราอะถูกทิ้ง
นี่ดูอย่างฉันสิ อยู่กับบ้านนี้มา7 ปีแล้วไม่มีใครเขาสนใจฉันแล้ว
เฮ้ยใจเย็นๆอาการมันเป็นยังไงเทศ
3 ปีแล้ว คนไม่แตะต้องตัวฉันเลย ไม่คิดจะใช้ฉันซักอะไรเลย คนเขาถือไปซักร้านกันหมดแล้ว
โถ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  เหล่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่น่าสงสาร
ผมไม่อยากเข้ากู
อ้าว ไปกันใหญ่เฮ้ย
ไม่ได้โดนยกเขามัน ทำอะไรกันเนี่ย
ก็มีเครื่องบางเครื่องอ่ะกลัวว่าจะตกกระป๋องเพราะว่ากินไฟเกิน
เรื่องแค่นี้เหรอ SOLAR CELL ช่วยได้ SOLAR CELL อ่ะประหยัดไฟกว่าที่คิดต้องเยอะ
รู้ได้ยังไงว่ามันประหยัดไฟได้จริง
รู้เลย บ้านประเพณเปิดแอร์ทั้งวันทุกวัน
อ้าวแล้วไอ้โลซาเซลเนี่ย
SOLAR CELL
SOLAR CELL กูพูดผิด มันทำงานยังไงอะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมก็ พูดเท่าที่เห็นน่ะ แต่ว่า เดี๋ยวผมไปตาม SOLAR CELL ที่บ้านป้าเพนมาให้
สวัสดีครับ ผม SOLAR CELL อุปกรณ์ที่จะช่วยประหยัดค่าไฟ แต่ยังใช้ไฟได้เต็มที่ ฮะ ยังไง ผม Energy Cycle บริษัทผู้ซึ่งมีทุนจดทะเบียน 100 ล้านบาท นั่นหมายถึงความมั่นคงที่จะทำให้ พวกคุณทุกๆคน ว่าบริษัทจะไม่ทิ้งงาน จะดูแลพวกคุณทุกๆคน ตลอดอายุการรับประกันที่ให้ไว้ มีปัญหายกหูโทรหาได้ตลอด 24 ชั่วโมง ส่วนมาตรฐานการติดตั้ง เราใช้วิศวกรชำนาญด้านหลังคาโดยเฉพาะในการติดตั้ง แถมมีประสบการณ์ในการติดตั้งระดับโรงงานขนาดใหญ่ ดังนั้น งานติดตั้งบ้านที่อยู่อาศัย สบายมาก ดูแลแม้กระทั่งเรื่องความสะอาด เรื่องเล็กๆน้อยๆที่คนอื่นเขาไม่ทำ เราก็ทำ
เกินไป
มาทรงเนี้ยแพงชัวร์ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ไม่แพง แถมมีบริการด้านสินเชื่อด้วย
ยังไง
อ้าว งง ต่อเลยนะครับ สินเชื่อโซล่าผ่อนสบายเพียงเดือนละ 3,500 บาท
ชื่ออะไรนะ ที่ว่าผ่อนอะไรเนี่ย
นั่นไง บอกไม่ฟังอ่ะ
อ่ะ งั้นฟังช้าๆ ชัดๆ สินเชื่อโซล่าผ่อนสบายเพียงเดือนละ 3,500 บาท
พูดเป็นเล่นเล่นไปได้นะ
ถ้าอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติม ก็สอบถามง่ายๆ แค่ inbox มาที่เพจ Energy Cycle หรือกด add ไลน์มาที่ @energycycle Energy Cycle เรื่องพลังงานไว้ใจเรา